สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เรามาส่องคนรักเก่าของคุณดีกว่า คนรักเก่าคนรักแก่นะจ๊ะ มาส่องอาจารย์ทำเป็นลายธาตุให้นะคะ ไม่ได้ทำเป็นรายราศี อ่ามากันที่ธาตุ ลมเมถุนตุลกุม คนรักเก่าของคุณที่เขาห่างหายเขาไม่ทักมา หรือคนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้ว คนรักเก่าที่นิ่งใส่กัน เรามาส่องดูซิอาจารย์อ่านไพ่หน้าเดียวนะคะ อ่านไพ่ในความรู้สึกของเขาเท่านั้น ไม่ได้อ่านไพ่ในความรู้สึกของคุณทำไว้เป็นสนุกสนุกทำไว้เป็นบันเทิง โอเคไหมโอเคนะ คือดูแล้วอย่าไปอินกับมันมากนะจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะ มา ลมจ๋าลมได้แก่ เมถุนตุลกุมนะคะ มาดูเขาสิคำถามคือมาดูสถานการณ์เขาก่อนตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ คนรักเก่าของชาวธาตุลม <laughs> เขาเป็นยังไงบ้าง โอ้โอ เขามีความสัมพันธ์กับใครเยอะแยะ แต่เขานิ่งเฉยใส่คุณน่ะ เขาทำตัวเป็นโสดมาก เขาเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม ที่ทำให้เขาสบายใจ อ่าถามว่าคือเขาทำอะไรลับหลังคุณน่ะ เขาแอบย่องย่องการทำอะไรลับหลัง การเริ่มต้นใหม่กับ หัวใจของเขานะคะ King of Swords เป็นลักษณะของคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยความในใจ เป็นคนที่นิ่ง ข้างนอกแข็งข้างในอ่อน คือค่อนข้างจะเวลานิ่งก็นิ่งเฉยเฉยเฉยมาก คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างจะนิ่งและทำตัวเป็นโสด และเขาก็ค่อนข้างจะมีอีโก้โฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิต แต่ถามว่าเขายังถือคุณอยู่ในมือไหม เขายังคิดถึงค่ะ เขายังถือคุณอยู่ในมืออยู่เลยนะ เขายังไม่ได้ปล่อยวางความรู้สึกจากใจนั้นไป อ่ะ เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณไหม ลมจ๋าเมถุนตุลกุม เขาคิดถึงคุณไหม เขาก็คิดถึงนะ เขาอยากส่งข้อความหาคุณด้วย แต่การคิดถึงของเขาเนี่ย เขามีคนของเขาอยู่แล้ว คนคนนี้เป็นคนฉลาด เป็นคนฉลาด เขารอ เขารออะไร เขารอจริงๆ เขามีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ เขารอให้คุณไปง้อ เขารอ เขาไม่สามารถทำอะไรได้ เขารอด้วยความเจ็บปวด รอด้วยความทรมาน เขารอคนคนนี้อาจจะเป็นแฟนเก่าเพื่อนเก่า คนนี้เป็นคนฉลาด ในความสัมพันธ์นี้เขาต้องเป็นต่อ เขาไม่ยอมเป็นรองใครค่ะ เพราะฉะนั้นการรอของเขารอเราได้อะไรล่ะ เขารอเขาคิดถึงคุณอ่ะ คุณแม่เป็นแม่ไม้ไหมหรือเขาเป็นเป็นพ่อไม้ คุณเป็นคน friendly คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะจะเก็บเงียบในความรู้สึกได้ดี แต่การเก็บเงียบในความรู้สึก ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่รู้สึก ใช่ไหมเขาเงียบก็ไม่ได้หมายความว่า ในความรู้สึกเขาจะไม่รู้สึกอะไร ประมาณนั้น <laughs> เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง ในความรู้สึกของเขา The Moon เขาอยากให้เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ half half ค่ะ fair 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 เขาบอกเขารักคุณนะ เขารักคุณนะ แต่ความรักครั้งนี้ในใจของเขามันก็ไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะเหมือนเขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถจะไปต่อกับคุณได้ เขามองคุณว่าเขาก็อยากทักคุณนะถ้าคุณทักเขาก็ทักคุณนะถ้าคุณคุยกับเขาเขาก็คุยกับคุณนะเขายังมีใจให้กับคุณอยู่ แต่เขาก็ยังอยากจบกับความสัมพันธ์นี้ เพราะเขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้มันเป็น toxic สำหรับเขาอะเขาไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่ ที่ทำให้เขาต้องหงุดหงิด หรือความสัมพันธ์ที่เขาต้องเป็นทุกข์เขาอยากมีคุณไว้ เขาอยากกักคุณไว้ คนคนนี้ขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กและเขาจะไม่เปิดเผย ความรู้สึกในใจของเขาให้คุณได้รับรู้ ว่าเขารู้สึกยังไง จริงๆเขาอาจจะหึงแต่เขาเงียบเขาไม่พูด จริงๆเขาอาจจะจะแอบมองแอบดูคุณอยู่ แอบเฝ้ารอคุณอยู่ แต่เขาจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น เขาจะอยู่ในที่ของเขา คุณอาจจะคุยกับทหารตำรวจราชการคุยกับ ราศีมีน ราศีมีน อาจจะคุยกับราศีตุลอาจจะคุยกับน้ำกรกฎมีนพฤศจิก อาจจะคุยกับลมเมถุนตุลกุมไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โอเค ไปต่อ เขาคุยกับคนอื่นไหม นอกจากคุณแล้ว เขาคุยกับคนอื่นไหม คุย เขาคุยกับคนอื่น แต่คนคนนี้คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ เขาคุยกับคนอื่นไหมคุย แต่การคุยกับคนอื่นเนี่ย จริงๆเขาอาจจะมีคนข้างกายอยู่แล้วค่ะ คนคนนี้น่าจะมีคนข้างกายอยู่แล้ว เขามี อืม เขาเขาไม่ ไม่ได้จริงจังในการคุยกับคนอื่น สักเท่าไหร่ ตอนนี้เขารู้สึก คิด คิด เขาเป็นคนค่อนข้างคิดแล้วก็โฟกัสกับงานกับเงิน เขาน้อยใจคุณน่ะ เขามีความรู้สึกว่าเขาน้อยใจคุณแล้วเขาก็ไม่สามารถวางคุณออกจากใจเขาได้ เขายังมีความต้องการในตัวคุณอยู่นะ แต่ความต้องการของเขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรักคุณหรือ หรือว่าเขาจะอยากให้คุณกลับไป เขาเป็นคนที่ไม่สามารถคือความรู้สึกของเขาอะไม่สามารถปล่อยวางคุณออกไปจากใจเขาได้ เขายังรู้สึกกับคุณ เขายังคิดถึงคุณ แต่เขาจะทำอะไรไหมก็ไม่นะ เขาก็ไม่ทำอะไร เพราะเขารู้ว่าการทำอะไรของเขา มันไม่สามารถที่จะจะทำอะไรได้ เขามีคนข้างกายแล้ว คุณรู้ เขารู้ หรือเขาเองเป็นคนที่ เขาอยากได้ความความรู้สึกที่เป็นอิสระแต่เขาเฝ้ามองคุณอยู่นะเขาส่องเขาสืบเขาเฝ้าสังเกตการคุณอยู่เขาเฝ้าดูคุณอยู่นะคะเขาอยากรู้คุณไปทำอะไรที่ไหนยังไงกับใครเขาดูอยู่ค่ะคนคนนี้แต่เขานิ่งเฉยมากๆเป็นคนที่นิ่งบางคนปลีกตัวอยู่กับตัวคนเดียวปลีกตัวปลีกวิเวกมาคิดทบททบทวนหรือหาทางออกให้กับอารมณ์และความรู้สึกของเขาอะเหมือนเขาคิดถึงคุณเขาจะทำยังไงให้เลิกคิดถึงคุณเขาจะทำยังไงให้เลิกผูกจิตผูกใจกับคุณประมาณแบบนั้นน่ะโอเคไหมอ่ะเขาจะกลับมาไหมเขาจะกลับมาไหมเขาจะกลับมาไหมสิบดาบเขาบอกว่าคุณคือความสุขของเขาคุณอาจจะคุยกับราศีกุม Temperance เขาเยียวยาราศีธนูถามว่าเขาจะกลับมาไหมเขาอยากกลับแต่เขาไม่อยากเจ็บอีกถามว่าทำไมเขาอยากกลับและเขาไม่อยากเจ็บล่ะคือเขาบอกว่าเขาการที่เขาถือคุณไว้อะหรือเขายังรู้สึกต่อคุณน่ะมันทำให้ใจเขาต้องเจ็บคุณยังเคยเป็นความสุขของเขาแต่เขาจะไม่เลือกคุณนะถามว่ามีไว้มาอยากมีไว้ไหมอยากมีไว้แต่ก็ไม่ได้แต่ก็ไม่ได้มันถ้าไม่มีก็ได้มีก็ได้ไม่มีก็ได้โอเคป่ะงงไหมไม่งงเนาะคือคือคือเขาเป็นคนชอบรายล้อมไปด้วยคนรายล้อมไปด้วยคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์เขายังผูกผูกจิตผูกใจแล้วก็ยังมีความรู้สึกกับคุณเพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์เขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนที่ดูเป็นเป็นผู้นำเป็นคนเก่งในเรื่องของการงานเป็นคนที่มีความคิดแล้วก็เป็นคนที่ที่ค่อนข้างจะมีมีคนเข้ามาเยอะเขาก็เลยค่อนข้างจะทำให้เขาทุกข์ใจถ้าในการที่เขาทุกข์ใจเขามีคุณไว้ในใจแล้วเขาต้องทุกข์อ่ะเขาก็อยากตัดคุณออกไปจากใจนะคะแต่เขาทำได้ไหมเขาบอกว่าก็ค่อนข้างลำบากแต่เขาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นกับความสัมพันธ์นี้ขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะขอไพ่แนะนำห้าใบสามดาบมันเป็นความเจ็บ The Devil ขอไพ่แนะนำในความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่าเขาต้องอดทนเป็นอย่างมากนะหรือคุณเองต้องอดทนคุณกับเขาจิตยังผูกพันกันอยู่ค่ะ The Devil เป็นเวรเป็นกรรมยังฝันถึงกันยังคิดถึงกันกลับไม่ได้ไปไม่ถึงอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ยังคิดถึงเขาอยู่ถึงเงียบกันไปแล้วถึงเลิกกันไปแล้วถึงไม่คุยกันแล้วแต่คุณก็ยังเจ็บเพราะเขาอยู่คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่คุณก็ยังน้อยใจเขาอยู่คุณต้องควบคุมตัวเองเป็นอย่างมากไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าสลับกันได้ถ้าไม่เป็นคุณก็เป็นเขาเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีคนอยากได้โอกาสมีคนอยากได้โอกาสมีคนโอกาสคืออะไรมีคนอยากได้โอกาสคือกลับมาคุยกันได้ไหมอ่ะกลับมาพูดกลับมาคุยกลับมา กลับมาคุยกันเหมือนเดิม กลับมา มันอาจจะไม่ได้รักกันเหมือนเดิมหรอก เพราะมันเป็นรักที่ มันเป็นความรู้สึกที่เป็นความรักที่เป็นความทุกข์ เพราะมันไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ ได้ทั้งคู่ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น toxic มากกว่า เป็นความเจ็บ ซึ่งรักไปช้ำไปรักไปเจ็บไปรักไปก็ไม่ได้ได้กัน แต่มันตัดกันและกันออกจากใจไม่ได้ มันเป็นทุกข์จริงๆนะ ไพ่ของ The Devil คุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิก กลับไม่ได้ไปก็ไม่ถึง จะเลิกก็เจ็บ จะอยู่ก็เจ็บ เลยทำให้เขารู้สึกว่านิ่งๆอยู่แบบนี้ ไพ่แนะนำว่าทำยังไงล่ะ ถ้าคุณอยากคุยกันก็ทักกันไป เป็นได้แค่กัลยาณมิตรก็ได้ เป็นแค่เพื่อนกันก็ได้ ก็ยังมีกันและกันอยู่ ก็จะไม่เจ็บมากขนาดนี้ โอเคไหม ประมาณนั้น ไพ่แนะนำแบบนี้นะจ๊ะ อาจารย์อ่านไพ่หน้าเดียวนะ อย่างที่บอก อ่านในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ